สวัสดีครับ วันนี้จะมา spoil สัตว์เลี้ยงในตำนานครับ เมดิโลครับ วันนี้จะมา spoil สัตว์เลี้ยงในตำนานนะครับ ชื่อว่าเมดิโลนะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงสายพลังโจมตีนะครับ สัตว์เลี้ยงเป็นธาตุน้ำนะครับ สกิล เพิ่มพลังโจมตีนะครับ แล้วก็เพิ่มแรง critical นะครับ คล้ายๆซูซาคุนะครับ สกิลติดตัวนะครับ มีสามสกิลนะครับ ตามเงื่อนไข ออกหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn นะครับ สุ่มหนึ่งในสามเงื่อนไขนะครับ ส่วนวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ มีอัปเดตนะครับ ตอนบ่ายๆนะครับ ระบบใหม่ครับ อาวุธสุดยอด อินสแตนใหม่ครับ อาณาจักรสไลม์นะครับ แล้วก็ลอ๊ตโต้สมบัตินะครับ เมดิโลนะครับ เมดิโลจะอยู่ในลอ๊ตโต้สมบัตินะครับ เราจะมารีวิวพรุ่งนี้นะครับ เข้าตอนบ่ายๆนะครับ